สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูทุกคนนะครับ มื้อนี้มากับสาวยโสพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีคนถามหาหลายหลาย อ้าวมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆเพิ่นตำสู่กินพี่น้องตำยังไง
<chuckles>
หอย
มายัง
หอยนาหอยหรือว่าหอยโข่งพี่น้องมันโอ้มีแต่หน่วยบวบเลย
จ้ะ
โอ้ย อวบเลย บ่แม่นผู้ตำเว้ย <laughs> เอาบ่ได้พอกันหลายมื้อเนาะ มากินอยู่ฮะตรงไห้ตรงหน้ายายหลอนส่งตัวแทนมาพี่น้องมีขนมจีนเนาะ
ค่ะ
ขนมจีนแล้วก็มีบักทั่วบักผักกรอบๆนี่
อืม ผักชีจ้ะ
นี่นี่ นี่ก่อนดิผักกันจอง
ผักกันจองบ่
อ่า แนวแนวกรอบ
แก้เผ็ดบ่
แก้เผ็ดและแก้เขินมา
<laughs>
<laughs> มาพี่น้องมา จวดเลยเนาะ อืมใส่เนื้อจิ้มใส่อาวุธนี่อาวุธพี่น้อง
เอา ลองเบิ่งดูล่ะ
เปิดสักกะลาดเลย อุ้ย โอ้ย โป่งเลย <laughs> อืม เสียบของแท้เลยเอา จวดเลย
มา มานำกันนะจ้า
มายังก่อน
เจ้าหน่วยมานำกัน
มาหน้าน้ำกันบ่
มา
มาหน้าน้ำกันบ่
มากินนำกันนะจ้า
<laughs> อืมแดดซองพอดี
อืม ดูดฮอดนิ้วบัดนี้พี่น้อง
พี่น้อง ตำแบบนัวเลยเด้อ อืม
ขอบคุณเนาะ
อืมให้กระถินเนี่ย โอ้ลมดีฮะลงไงลงหน้าพี่น้อง ลมเวอร์เวอร์ด้วย น้ำมัน น้ำแบบ เข้มข้นเลย
นัวเนาะ
อืม ขากเลยมัน จวดจาดเลย กินหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิดเพิ่นว่า <laughs> อย่าหลอนอย่าหลอน เพิ่นว่าพาว่า โบราณพี่น้อง อืม พี่น้องถามหาหลายหลายสาวยโสนะ หายไปไสว่าซั่น
<chuckles>
ไปไสก็เหตุการณ์งานนะครับเนาะ
เฮ็ดงานจ้าพี่น้อง
เหตุการณ์งานพี่น้อง อืม นัวใหญ่แห้งนะมันอวบเนาะ
นอนจ้ะ
อ้วน มันอวบมันอวบ
สะเทือนเลยเนาะ
<laughs> อืม อืม
อวบคือผู้ตำนี่แหละจ้ะพี่น้อง
อืม อืม น้ำจีน
อืม มันจะหน่วยตึงๆ โอ๊ย ตึงบ่คือ
อืม
ใส่คำดึกอยู่เดะเนาะ
แดดส่องพอดีแดดอุ่นๆพี่น้องอากาศทางบ้านก็หนาวอยู่นะครับ หนาวยามเช้า ยามเที่ยงมาก็ร้อนร้อน ตำเนี่ยก็แซ่บไปเนาะ อืม
อืมผักหยัง
อาการจองลวก นี่ล่ะของแซ่บ รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาได้ครับเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ฟังเสียงนกเกี่ยวข้าวไปนำอยู่ข้างหลัง <laughs> วือๆอยู่ ม่วนดีเนาะอืม แต่ว่า
บรรยากาศทุ่งนาเนาะ
อืม บรรยากาศทุ่งนาดีดีเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง แต่ว่ารสชาตินี่จวดจ้าดขนาดนี้พี่น้องเผ็ดขนาดนี้ มักเผ็ดเลย ว่ามันอย่าหลอนไป <laughs> อืม
พี่น้องสิถามหายายเด้อ
หือ
ยายไปไส
นี่เด้ตัวแทนยาย
ยายเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง มันเผ็ดเพิ่นกินบ่ได้
ไปหาอั่นผักกะแยงพี่น้อง ใส่ต้มปลา
เมนูต่อไปบ่ต้มปลา
อืม อืม
เจ้าหน่วยใหญ่ๆ
บักหอยหอยโข่งหอยนานี่มันมันบ่ต้องจิ้มตาพี่น้องคือบักหอยเชอรี่นะ หวานแฮงเนาะ อ้วนมันอวบมันแน่น โอ้บักหลายเลย เผ็ดขนาดเลย
หน่วย ตึงๆเลยมีแต่หน่วยเต็มๆจ้ะพี่น้อง
อืม เสียงลม
ลม เทิงลมเทิงแดดไล่เลยจ้ะพี่น้อง
ลมวีวีอยู่
อืม ใส่บักกอกนำเลยจ้ะ
อืม
หยุมผักเลย
ลืมผักเลย อืมผักกรอบนี่ นี่พี่น้องของแซ่บเด้อบักหอยเด้อ หอยยำมัน แน่นเนาะอืมลมแห้ง บ่ละบ่ สาด อืม บักหอยอั่นเขาเอิ้นบักหอยขัวครับพี่น้องมันเข้าไงนะครับ เพิ่นไปขัวเอา ไปขัวเอามาแล้ว เอามาขาย ก็เลยเต็ม แต่หอยยามนามันสิบ่อ้วน
เอาบ่
มันจ่อย ลองเบิ่งว่ากันจอง
ลองแล้วแซ่บอยู่จ้ะ
แซ่บดีนะหมูกรอบ แซ่บหมู พี่น้องมันนะ เต็มเลยเนี่ย แกมือได้ก็บ่ได้
อืมแดดส่องหน้า
บ่ได้เอาทางในมันนะ ได้แต่หัวมันมาเนาะ มันต้องอุ่นมันต้องอุ่น พี่น้องโอ้ได้อยู่นะโอ้เกือบได้
อืมมันคือไงนะ
พอดีกินไหมน้อง กินเส้นงามขนาด ขาวๆเลย คูณกับบักหอยเลย ขาวๆอวบๆเนาะ ผู้ใดได้หยังกินกับข้าว คอมเมนต์กันมาได้พี่น้อง นี่แหละบักหอยมันต้องกินยามนี่แหละยามเกี่ยวข้าวแล้วนะ ยามมันเข้าง่ายมันอ้วน
ห้อยเม็ดกระถินนำนะจ๊ะพะนะ
อืม นัวดีขนาด
อืมเบิ่งตัวนี้
อืม
แต่ว่า บ่เคยเอาตัวมันออกมาเนาะบ่ได้ได้แค่หัวมันไหมจ๊ะ
บ่ได้กลนมันเลย
เออเคิ้นว่าก้นมันเนี่ย
อืมเต็มหัวมัน นั่น ลมเย็นวีวี น้ำมันเข้มข้นน้ำ น้ำ อืม อืม อยู่ข้างทางพี่น้อง อืม แดดป่ะนะ แดดมากเลยไหม ตอนนั้นก็ลุกเรียนได้นี่ แดดไล่เด้ <laughs> แดดไล่ก็จะลุกเรียนแล้วเนาะ ลุยมันลุย อืม
เต็มที่เต็มสิบมือ
อ๋อมีสิบมือเลยบ่
โอ้ยสิบนิ้ว <laughs> เว้าผิด
ว่าว่าว่าตัว
หาว่า
ก็ซื้อเลขเนี่ย โอ้หวานดีไหม ไปแล้ว อืม
หมึกกฐิน
อืมเห็นแล้ว มึงพี่น้องหน่วยมัน มันอวบปีผม แกไม่เบิ่ง คักเลยเออ ยำพอยพอย มันบ่หยาบเลย ยายร้อนก็ยำง่าย เมื่อก่อนมันยำ กิน มันอ่อน
มันบ่เหนียวนะจ๊ะ
บ่คือบ่หอยอั่นโจดีเด้ หอยปังหอยหน้าหอยเขียตายโอเคมันอ่อน หอยเชอรี่บ่ได้ เหนียว หรือว่าแล้วแต่คนมัก
หอยเชอรี่มันต้องเอาตาออกเนาะ
อืมเสียเวลานะมาตาออก
กินยากญ้อนเอาตาออกว่ะพี่น้อง
แล้วจะเสียหน่อยตัวเนี้ยเอาเบิดเลยตัวเนี้ยเออปุ่นมาแล้วมาแล้วพี่น้องได้ยังทองมัน
หือ ไข่มันบ่จ้ะเนี่ย
เอาบ่เอาบ่
บ่จ้ะ
ไข่มันเนี่ย
เอาเลย ๆ
อืมหวานหวานไปเบิดเลยอืมหวานทั้งหอยหวานทั้งน้ำนัวพี่น้อง
นึกว่าหวานทั้งคนกินเนาะจ้ะพี่น้อง อ้าว บ่แม่น
<laughs>
<laughs>
โอ้ยจิ้มมาได้หน่วยเดียวจะได้มันเบิดเอา
อืม
เอาเบิดเลยสามหน่วยสี่หน่วย
ไปกัน
ลุยเป็นลุยขนาดพี่น้องโอ้ย
อืม มันกฐินเท่าไหร่
อืมหน่วยสองเด้ออืมเอาโชว์สองเอาสองกันกินมาทันทั้งนี้เนี่ยท่านนี่กินหลายกว่าเนี่ย <laughs> โอ้ยแซ่บพี่น้อง
อืม สวดจานพี่น้อง
อืมอืมลุยเป็นลุยเฮ็ดดีขนาดวะ
เขาว่าหน่วยสุดท้ายนี่ได้ผู้บ่าวหล่อเดะเพิ่นว่า เอาอยู่บ่ถ้าได้ผู้สาวงาม
อืมเอาเลย
<laughs>
ขอเป็นผู้เบารอกับพ่อแล้วเบย
อืม
<laughs> มือเสียบขนาดพี่น้องมันออกน้ำนัวๆเนาะน้ำแบบเข้มข้นได้พี่น้องเด้อน้ำเป็นแบบยุ่ยๆแบบเพื่อนน้ำกินบักม่วงนะเนาะ
อืม
กินส้มบักม่วงนะแซ่บฝีมือสาวยโสพี่น้อง
ค่ะ
กะ
ปลาแดกอิหยังก่อนนี่
แซ่บ จักปลาแดกอีหยังเนี่ยปลาแดกต้มละ <laughs> เอาแซ่บขอบคุณทุกการติดตามทุก
อืม
subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องครับถ้าคลิปสุภาพค่ะขอโทษขอไปพี่น้องเด้อวันนี้สาวยโสมาแล้วพี่น้องมีพี่น้องถามหาหลายคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะยายหลอนมาได้มากินน้ำส่งตัวแทนมาพี่น้องอยู่ตรงไหนตรงหน้าเอาวันนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงกับรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อก็เดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ